ค่ะ วันนี้ดิฉันดรศิริยาวดีสิริธนคุณาภรณ์หรือหมอเอื้องนะคะ ในนามนายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่ศรีเมืองโคราช ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ กรุเจ้าพระยาศรีสุราษฎร์ธานีหรืออ่ำสาริมาน อายุ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีนะคะ เป็นกรุวังหน้าที่สมเด็จโตท่านนั่งบริกรรมคาถาเอง ก็นำมามอบให้น้องๆทหารหาญในนามของนายกสโมสรโรตารี่ศรีเมืองโคราช ซึ่ง วันนี้จริงๆจะมีพิธีสถาปนานายกสโมสร แต่หมอเอื้องเห็นว่าน้องๆทหารหาญเนี่ย ได้เสียสละก็เลย นำสิ่งที่มีค่าที่สุดที่จะเป็นขวัญกำลังใจมามอบให้ในวันนี้ในนามของครอบครัวตระกูลสาริมานนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆทหารทุกคนที่เสียสละปกป้องผืนแผ่นดินเพื่อประเทศชาติให้พวกเราได้อยู่เย็นเป็นสุข ให้พวกเราได้มีผืนแผ่นดินอยู่อาศัยใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ขอบพระคุณมากค่ะ